ผมอีกแล้วนะคะ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านเลยนะนี้ผมอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมา cast เกมนี่กัน แคนออฟแคนครับเป๊ปโปชั่นโก เดี๋ยวผมตัดตอนไปตอนเข้าเลยดีไหม ตัดดีกว่าอ่ะตัดตัดตัด โอเคผมตัดมาตอนเข้าละ ทีนี้มันน่าจะตั้งชื่อครับผม จี จี ครับ โอเคมาโอเคได้ได้ได้เชมนี่ รู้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 นี่ครับผมเวอร์ชันโก อ่ะอัพเร็วๆอัพเร็วๆเลย เดี๋ยวเราจะ ทำออฟเลย อุ้ยเออ แค่นี้เอง โอเค ผมเวลแปด ผมไปสู้นะ โอเคอ่ะ อัพเร็วๆเลยอันนี้ใครอยาก เล่นก็ไปโหลดได้นะครับผม โค้ด คูณ ช่างแม่งมาอัพนี่ก็เลย เราจะใส่เป็นพ่อมดเลยดีกว่า พ่อมด ปึ๊บ ปึ๊บ กี่ตัว อ่ะอ่ะเพิ่ม เพิ่มมาผมมาแล้วพ่อมด พ่อมดน้ำแข็งมาละ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปตีกัน ไปตีกันวะ โอเคแต่ผมขอตัดตอนเข้าไปได้เลยละกันนะ เออช่างช่างช่างละนี่ครับผม คุยผมยังไม่ได้แต่ผมจะใช้นี่ตีก่อนมา ว้าว โอ้ ตีนี่ ไม่เยอะโอเค ไอ้สัตว์โดนเป็นไงล่ะ ควีนควีนแตกเปิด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  พอมดไป โอเคป่ะ เกมนี้ต้องใช้เน็ตเยอะเลย ไม่เอา มาจากไหนวะ ทำหน่อยแม่งมาจากไหนวะเนี่ย เอา อันนี้ต่อเลย ไปนี่ มึงด้วยไปนี่เนอะ เพราะตอนนี้ต้องการอัพเซอร์ โอเคนะ เดี๋ยวผมปีน นะครับผมเนอะ โอเค อันนี้มาอยู่ข้างหน้าสุด โอ้ my god โอเค แค่นี้ก็พอ เช็ค อันนั้น ก็เดี๋ยวผมจะสร้างอันนี้ดูก่อน ไหนว่ามันอยู่ไหน คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อย อันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างแบบผมแล้วกัน นี่ เฮ้ย what the fuck อีชิตโอเค ไหนก็ อัพไปเลย เดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆก่อน เท่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ เอ้ยเลยแก ของของฉัน ออยครับคือของฉัน ตอนนี้เป็นของทุกคนก็ ฉันไม่ชอบแกะฉันคือ นี่คือฉันจะให้ครับ เดี๋ยวทุกคนเอาไก่ออกไปจากไมค์ครับ แล้วเราจะมีเตียงนอนไหมล่ะครับเออช่างแม่งโอเคมาเล่นกันมา ช่วงมีการเสียเวลาอันนี้คือ อี พี ที่หนึ่งเลย แล้วกันนะแกส นี่ครับผมนี่นี่คือ เกมโกงครั้งที่หนึ่งของโลก โอเค อือหือ เนี่ย เร็วๆสิ กรมกรแอนเจลเฟอร์ โอเค เลยเยอะเลยเยอะเลยเยอะ โอ้ยไอ้สัตว์ แล้วอย่าลืมกด subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปแคนอาแคน ด้วยนะครับ ตอนนี้แต่ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ เราจะอัพอันนี้กลายเป็นเวลตันเลย อัพไอ้พวกนี้ให้เป็นเวลตัน คนอื่นที่ขอเอาไว้เราจะเป็นอย่างนี้ อืม อ่า อืม คลิปนี้ก็เอาสั้นๆแล้วก็ เพื่อให้การเสียเวลาเดี๋ยว แป๊บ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 อัพอัพนี้เสร็จแล้วแล้วผมก็จะจบคลิปเลยนะ ก็คือ อี พี ที่หนึ่ง หลังจากที่ผมหายไปแนบนานนานนานเพราะผมลงคลิปไม่ได้อะพูดจริงๆอะลงคลิปไม่ได้ นี่ผม สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อกดแชร์ ให้กับผมด้วย แล้วก็อย่าลืม ให้เล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย